ตลาดนัดโคกระบือทั้งอันบ้านหลักเจ็ดพี่น้อง อำเภอพรรณาจังหวัด สกลนครพี่น้องเมื่อนี้มี ควายเลี้ยงหลายอยู่พี่น้องควายเลี้ยงควายเลี้ยงควายแม่นางแม่สาว หลายอยู่ แม่ออกได้ยังมาละมื้อนี้ แม่ลูกบ่
บ่จ้ะบ่
แม่แยกลูก
จับอยู่ในตลาดนี่ล่ะ
บ่ อันนี้เพิ่นสมม่านละไปนี่
ม่านเด้จะ4 เดือน
โอ้เพิ่นว่าม่านละพี่น้อง
เป็นกล้วย
เนาะ
จังไหนล่ะเป็นสาวแก่
สาวแก่จักหน่อยเพิ่นว่าม่าน4 เดือนแล้ว สูงกว่า4 เมตรเท่าไหร่เมตรเศร้าเท่าไหร่เศร้าหาเนาะ ประมาณ125พี่น้องความสูงราคาเท่าไหร่ห้องไว้
เปิดไว้13,500
13,500เนาะ ราคาห้องพี่น้องยังต่อรองได้ อันแม่ห้องห้องไผล่ะนี่
ตัวนี้ก็แม่น
ตัวนี้ก็แม่นเนาะ
2,500
12พี่น้อง 12,500สำหรับแม่นี่
จับมันตัวนึงนี่ล่ะ
เนาะ
ม่านนะจ้ะ
เป็นควายแม่นางพี่น้องแม่สาวหน่อย 12,500เนาะ ราคาต่อรองได้ มาฟังนี่อีกพี่น้อง
เนื้อจ้ะอันนี้
เป็นควายเนื้อ ราคาเท่าไหร่ก็ห้องไว้
8,500จ้ะ
8,500 8,500เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจก็โทรมาหาแม่ออง เบอร์ติดต่อเบอร์
084จ้ะ
084
393
393
5164
5164เด้อพี่น้องเด้อ เป็นควายเลี้ยงพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาเลย
เท่าไหร่อีกพลุงให้มาเลย
เพิ่นนั่นมาซื้อควายไปเลี้ยง
25เอา
25เพิ่นสิลดเลยอีกอยู่
ส่งให้พ่อ ทางอาจารย์นี่หรอ
เจ้าอย่าเข้าว่าคนสิเอา
สองตัวพี่น้องเพิ่นสิขาย25
เอาจังซี่เอา
สองตัว
เอา24,500
นั่นเพิ่นลดให้เลยเห็นบ่นั่น
ถามว่าผลรถไฟบ่ได้
ไอ้ตัวนี้12,300ตัวนั้น12 2
12,200 12,300
ตัวนี้13ตัวนั้น10
มันก็มีกำไรอยู่500มัน
24,500
ถ้าได้ขายตามคือไอ้ไผ่ว่านี่เจ้าที่มีกำไร500แต่ว่าตัวนี้แหละมันที่
เอาไปเลี้ยงเอาไปเลี้ยงพี่น้องเพิ่นเอาไปเลี้ยง
ไม่เลี้ยงเจ้าบ่กล้าเลี้ยงหวาย
เขาเลี้ยงอยู่มันควายยังน้อยอยู่
4ละ24
24
เท่าที่นั่น
24
เอาอีกแล้ว
สี่เพียงเพียง
ค่อยรู้อีหลี24นั่นขอ500คนไปส่งให้พ่อขอจ้างค่ารถค่าเรือ
เออค่ารถไป
พวกผลรถ
เออ
ใจโตนเนาะ
เพิ่นไปส่งพร้อมด้วยนะนี่
พร้อมข่อยเมื่อนี่ข่อยก็ได้
ค่อยขายค่อยขายเสีย12บ่ซ้ำนั่นน่ะ
บ่โอ้นี่บ่
12
ไอ้ไผ่
24,500
ค่อยบอกว่าควายนี่สิได้ฝาแฝดได้ฝาแฝด เออได้ตัวแม่ทั้ง
เออซื้อน้ำลาวหมดนี่
เอาอีแม่ป้า
สองตัวพี่น้องเพิ่นฮ้อง 24,500 ขายนี่ราคาขายเพิ่น
ก็เดี๋ยวเขาเป็นราคา
มีควายมื้อนี้มื้อวานมีม้าเนาะ
ไม่ได้
แต่ว่าม้าขายแล้ว
เมื่อวานนี่แพง
มื้อนี้มีควาย เท่าไหร่ฮ้อยเตี้ยราคาเพิ่น
เอาฮ้องไว้ 19,000 บ่เอาพอ 20,000 นี่
19,000 พี่น้องยังได้ลดได้หลายอยู่ว่าซั่น
19,000 ลดอยู่ครึ่งนึงถึงแล้ววัน
บ่
บ่ คันบ่ต่อนี่ส่งฮอดเฮือน
โอ้ ถ้าบ่ต่อนี่ส่งฮอดบ้าน 19,000 ลูกตัว ลูกผู้ ลูกตัวผู้ เพิ่นว่า 19,000 ราคาอยากได้ว่าซั่น แต่ว่าหันสิต่อได้อีกอยู่ว่าซั่น ส่งถึงบ้านเพิ่นว่า
บ้านนักไก่นี่ฟังแล้วฟังบ่ได้เด้
ส่งฮอดที่ถึงที่พี่น้อง ผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อ ควาย
เออ 19,000 ต่อได้อีก
19,000 ต่อได้เนาะ เบอร์เฮาเบอร์ต่อเฮาเบอร์ใดล่ะ 087
228
228
1037
1037 ฮ้อยเตี้ยซุมแพ แต่ว่าม้าลาวขายเด้อ ม้าเด้อ เพิ่นขายแต่เมื่อวานนี่พี่น้อง ควายพร้อม แม่สาวเนาะแม่นี่เนาะ
แม่สาวครับ
แม่สาวพี่น้อง สูงเท่าไหร่แม่นี่
127
127 ลูกบ้านๆ หรือลูกหลอดอยู่
ลูกหลอดครับ
ลูกหลอดพี่น้อง ลูกเก้าเจริญ เป็นแม่นางยังบ่สมเนาะ
ครับ ยังบ่สมครับ
ยังบ่สมพี่น้อง ความสูงนี่
127 ครับ
127 พี่น้อง ราคาเขาเปิดเท่าไหร่
22 ครับ
ราคา 22,000 ราคา
จับได้บายได้ครับ
ต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อ ฮู้ๆ อยู่ อันนี้แม่ลูก
ครับ
ลูกตัวผู้
ลูกตัวผู้ครับ
ลูกผู้ ลูกผู้ ลูกจักตัวเหรอ
ลูกตัวสองครับ
ลูกตัวที่สอง แม่นี่ท้องว่างหรือสมแล้ว
ท้องว่างครับ
แม่ท้องว่าง แม่นี่ความสูงนี่เท่าใด ร้อย
ความสูง 130 ตัวนี้
130 เนาะ
ครับ วัดแล้วครับ
ราคาเขาเปิดไว้
23,500 ครับ
ราคา 23,500 ราคาต่อรองได้พี่น้อง อันนี้ก็แม่นอีกแม่นี่ แม่นี่แม่ลูกแรกบ่
แรกครับ แม่ลูกแม่แล้วตัวนี้
ลูกแรก ลูกแม่
ครับ ตัวนั้นลูกผู้
แม่นี่สูง 103
103 ครับ วัดแล้ว
103 ลูกตัวแม่ นี่ลูกเพิ่นพี่น้อง ลูกเพิ่น
ตัวน้อยนะลูกเพิ่น
นี่ลูกตัวน้อย ลูกเพิ่น เป็นงัว เป็นควายลูกแรก
ครับ
ราคาอยู่ที่
19,000 ครับ
19,000
ครับ 19 ครับ
19 19 พี่น้อง ราคาต่อรองได้
ครับ ควายจับได้
ของฮ้อยไพวานอนเนาะ ครับ เบอร์ติดต่อเขาเบอร์
083
083
535
535
9892
9892 ครับ ฮ้อยไพทางวานอนเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาพี่น้อง